คู่หูทดลองวิทย์ เมื่อเบรกที่แล้วสองคู่ซี้ได้ทำการทดลองไม้บรรทัดคาราเต้สำเร็จกันไปแล้ว แต่น้องแพทริกก็มีการทดลองโบลิ่งพลังลมมานำเสนอ โดยการใช้แรงตบกล่องเพื่อให้เกิดพลังลมไปพัดขวดให้ล้ม มาติดตามชมกันนะครับว่าน้องแพทจะสามารถทำขวดล้มกี่ขวด
ดูครับตบ
หนึ่ง สองสาม
โอ้โห ดูสิครับตบเพียงแค่ครั้งเดียว ขวดล้มหมดเลยนะครับเนี่ย
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดไปนะ
สุดยอดเลยนะครับพี่เกียครับพี่เกียครับเราให้ทำเป็ดเรามั้งนะครับ
สุดยอดเลย เราไปลอง
โอเค
มาตั้งพินให้
นี่ใช่ไหมฮะ
เร่งให้ตรงเร่งให้ตรง
อ๋อเร่งนะ ไหนนะ นับเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ปุ้ง
เหี่ยว
อันนี้เป็นการซ้อมเฉยๆเป็ดบอกไม่ได้เอาจริง
อันนี้ซ้อมให้ดูว่าตัวอย่างที่ไม่ดีคือ
โอ้ นี่
เป็นอย่างนี้
อย่าทำแบบนี้
จะบอกว่าทำไม่ได้ว่างั้น
อันนี้คือ
ไม่ใช่นะอันนี้คือ
ให้
ตัวอย่างที่ผิดเรามาดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันนะคะเป็ดอย่าให้เสียชื่อนะ
ตบตัวที่ถูกต้อง
โอกาสให้ผ่าน
อันนี้ก็ยังผิดอยู่ดี
อันนี้ยังอยู่อะยังแบบ
พลาดไป2ครั้งแล้วนะครับ เล่นเอาทรัมเป็ตศิษย์แพทริกถึงกับเครียดไปเลยทีเดียว มาดูกันว่าครั้งที่3จะสำเร็จหรือไม่ คราวนี้เล็งตรงขวดล้มไป3ขวดครับ
ทำด้วยกันเลยนะครับ
เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่
ไง สไตล์
นะสไตล์อันนี้ได้3พินดูพี่ยกแยก
ไหน
พี่โยกเยกมั่นใจในพละกำลังของตัวเอง ถึงขนาดต่อระยะทางให้ไกลกว่าน้องทั้งสอง คราวนี้ก็เล็งให้ตรงกับขวด โอ้มีถกแขนเสื้อ ไม่ได้ไปชกมวยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตบกล่องได้เลย
พี่โยเกะกล่องแตกเลยอ่ะ
โอ้ กล่องทะลุเจ๊งแถมยังล้มแค่3ชิ้นอีกด้วยนะฮะ
เฮ้ยพี่โยเกะทำอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย
พลังมันเยอะ ไอ้ล้มนี่
ป้านี่
โอ้โห เพียงแค่เล็งช่องให้ตรงแล้วออกแรงตบกล่องก็สามารถทำให้ขวดล้มได้เหมือนกับเราเล่นโบลิ่งเลยทีเดียว และที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าภายในกล่องจะมีอากาศอยู่ ดังนั้นเมื่อเราตบข้างกล่องทั้งสองด้านพร้อมกัน แรงตบจะทำให้อากาศที่อยู่ภายในกล่องพุ่งออกมาทางช่องว่างที่เจาะเอาไว้ ดังนั้นเมื่อเราเล็งช่องว่างของกล่องให้ตรงกับขวด ลมที่ออกมาจากกล่องจะกระทบทำให้ขวดล้มนั่นเอง
ทำเป็นสงสัยจังเลยนะฮะว่า
ครับ
ทำไมลูกบอลถึงต้องกลม แล้วบางลูกก็เด้งได้ดีด้วยนะฮะอย่างลูกบาสลูกนี้อย่างนี้ นะเด้งดีด้วยนี่
ใช่ครับอย่างลูกสควอตลูกเขานี้นะครับเด้งไม่เห็นดีเลยครับดูสิครับตึ้ง
ครับ
จริงๆแล้วนะครับ ลูกบอลลูกไหนเด้งดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่วัสดุแล้วก็อากาศที่อยู่ข้างในครับ วัสดุบางชิ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีการ ยืดหยุ่นตัวได้ดีกว่าเนี่ยเวลาตกกระทบหรือกระแทกถึงพื้นเนี่ยถ้าเกิดคืนตัวเร็วเนี่ยมันก็สามารถทำให้เด้งได้ดีกว่าวัสดุที่คืนตัวไม่ดีก็เด้งไม่ดีเห็นไหมครับเอางี้ดีกว่า วันนี้พี่โยเย่เนี่ยมีการทดลองสนุกสนุกเกี่ยวกับ ลูกบาสกับลูกสควอชมาให้
ดีเลยครับ
พี่โยเย่เนี่ยสามารถทำให้ลูกสควอชเนี่ยเด้งได้แรงแล้วก็ได้ไกล
ครับ อ่า
โดยที่ไม่ต้องใช้แรงมากเลย
ครับ
สนใจเปล่า
จริงเหรอครับ
จริง
ลูกสควอชเนี่ยนะครับที่ไม่ค่อยเด้งเนี่ยนะครับ
จริงครับ จริงครับ
โอ้
เด้งได้สูงเลย
สนใจไหม
สนใจครับ
มาเลยมาทำการทดลองกันเลย
เริ่มเลยครับ
การทดลองลูกบาสทรงพลัง ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะครับเรามาลองเปรียบเทียบความสามารถในการเด้งของลูกบาสและลูกสควอชกันอีกสักรอบนะครับลูกบาสเมื่อตกกระทบถึงพื้นสามารถเด้งขึ้นมาได้เป็นอย่างดีแต่ดูลูกสควอชสิครับเมื่อตกกระทบกับพื้นแล้วแทบจะไม่เด้งขึ้นมาเลย
ใส่แว่น
นี่
ไป
เรียบร้อยครับตอนนี้มีอุปกรณ์ป้องกันแล้วคือแว่นตาของเรานะครับ
เราต้อง ป้องกันสายตาเกิดกระเด็นเข้าตานะครับ
ครับ
วิธีการก็คือเราจับลูกบาสขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราลูกสควอชเนี่ยวางไว้บนลูกบาสตรงๆอย่างนี้
ตั้งไว้ อ๋อครับ
ผม
แล้วเราก็ปล่อยลงไปพร้อมๆกัน
ปล่อยพร้อมกันเลย
แล้วดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
นับมา
1
2 3
2 3
ไปเลย
ยอดเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับลูกสควอชที่ไม่ค่อยเด้งกลับเด้งไปไกลได้ขนาดนี้
เด็กๆอยากลองไหมครับ
ครับ
ได้เลยครับไหนทำไปลอง
มา
ไปลองดูไปลองดู
หน่อยสิ
เอาตรงนี้นะครับตรงนี้เลย
อย่างนี้แหละ
ตรงนี้เลยนะครับ
ปล่อยพร้อมกันเลย
ไปพร้อมกันนับมา
1
1 2
2 3
2
โอ้เยี่ยมเลยครับไม่เป็นไร
โอ้ไม่รู้
เดี๋ยวแพ็คขอลองบ้างนะครับ
ไปลองอีกทีนึง
มา
โอ้โหสวยงาม ดูนะครับ
สูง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 
ครับ
1 2 3
2 3 โอ้โหเกือบโดนหน้าแค่
เยี่ยม
ยอดจริงๆเลยครับ
เพียงแค่วางลูกสควอชบนลูกบาสแล้วทำให้ลูกสควอชเด้งไปไกลขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อลูกบาสกระทบกับพื้นลูกบาสจะได้รับแรงสะท้อนให้เด้งขึ้นลูกสควอชที่กำลังตกลงพื้นก็จะชนกับลูกบาสการชนนี้จะทำให้ลูกสควอชกระเด้งขึ้นมากกว่าการที่ลูกบาสกระเด้งเพราะแรงจากลูกบาสจะถูกส่งมาที่ลูกสควอชด้วยลูกสควอชเลยกระเด้งได้ไกลกว่าเดิมนั่นเอง
ตีกอล์ฟดีกว่าโชว์ลวดลายวงสวิงสวยๆไปเลยนักกอล์ฟมืออาชีพป้าบอุ้
อ้าว
ย
นี่แพทริก อู้งานเหรอเพื่อน
อุ้ยไม่ได้อู้
โอ้โหดูสิใบไม้ยังอยู่บนสนามเยอะแยะหมดเลยเนี่ยโหเนี่ยอะไรเนี่ยเศษอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลยครับครับกวาดเข้าไปเลยนะครับครับครับ
อ้าว น้องยำเต้น นี่ สรุปใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่เนี่ย
เอาก็แพทริกไงครับ เอาแล้วนี่พี่ยกเย่งเนี่ยไปสั่งให้แพทริกกวาดสนามทำไม
อ้าวนี่ขี้ตู่นี่เมื่อกี้ยืนสั่งเขาอยู่แม่ประโทษพี่แก
เอาก็ พี่มาสั่งเขากวาดผมก็เลยบอกต่อ้ไง
พอแล้วพอแล วแหมสองคนนี้ทะเลาะกัน ทะเลาะกันทำไมเนี่ย
ก็เขาอะ
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
เรามาทำเกมตีกอล์ฟสนุกสนุกกันดีไหมคะพี่เยกเป็ดดีไหม
ดีดีดี
ทำจากไม้กวาดอันนี้แหละครับ
โอ้